อร่อยเลิศค่ะ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้กับร้าน Nippon Tei เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นดั้งเดิม อยู่คู่มากับคนไทย สามสิบ ปี เมนูแรกที่คุณหรีดแนะนำเต้าหู้งาทรงเครื่อง เป็นเต้าหู้งาขาวทำเอง โดยเชฟญี่ปุ่น นุ่มนวลละมุนลิ้น หอมงา ท็อปปิ้งด้วยไข่หอยเม่น และไข่ปลาแซลมอนเม็ดโตๆตามด้วยปูขนซูไว ปูขายาว คลุกมากับซอสมิโซะหมักเอง และมาย่างบนกระดองปู หอมมากๆ ต้องกิน สปาเกตตี้ราดไข่หอยเม่น ไข่ปลาแซลมอน และไข่กุ้ง เสิร์ฟพร้อมซอสซีอิ๊วผสมกับยูสุและน้ำมันมะกอก หอยเชลล์ทาเนยย่าง ท็อปด้วยไข่ปลาแซลมอน เมนูนี้สั่งทุกโต๊ะ หม้อไฟกระดาษซุปมิโซะขาว กลมกล่อมละมุนลิ้น หอมกรุ่นซุปมิโซะขาวจากเกียวโต และเนื้อโกเบ เอ ห้า ไม่รอช้า ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดนะคะ วันนี้โอ้โห ต้องมาที่ร้านอาหารญี่ปุ่น ดั้งเดิม อยู่คู่มากับคนไทย สามสิบสี่ ปี ชื่อภัตตาคารว่า Nippon Tei วันนี้เรามาคุยกับคุณสริตามีทรัพย์ คุณสาวจ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เมนู Nippon Tei ของเรา เมนูแรกที่ต้องทานอะไรจ๊ะ
เป็นโกเบไซเกียวคามินาเบค่ะ
อืม
เป็นหม้อไฟกระดาษซุปมิโซขาวกับเนื้อโกเบ ซุปมิโซขาวจากญี่ปุ่น แล้วก็เนื้อโกเบ เอ ไฟ
คุณไม่จำเป็นต้องไปสุกมาก เพราะมันลงไปในปากปั๊บมันละลาย ไปเมนูที่สองจ้ะ
นามาโฮตาเตะ อิกุระ อิชิยากิ เรานำหอยเชลล์ตัวใหญ่จากฮอกไกโด นำมาย่างกับเนยและซีอิ๊ว แล้ววางบนหินภูเขาไฟฟูจิ แล้วเราก็ท็อปปิ้งด้วยไข่ปลาแซลมอน
มาต่อกันที่เมนูนี้อ่า
สึไวคานิมิโซคารายากิ เป็นปูขนนำเข้าจากญี่ปุ่น เรานำเนื้อปูและมันปูผสมกัน นำมาใส่บนกระดองปูและย่าง
ต่อจากนี้ไปไหนต่อจ้าสาว
สปาเกตตี้อิกุระอุนิ เป็นเมนูที่ผสมผสานระหว่างอาหารอิตาเลียนและญี่ปุ่น ท็อปปิ้งด้วยไข่หอยเม่น อิกุระ แล้วก็ไข่กุ้ง ผัดกับซอสสูตรพิเศษ น้ำซีอิ๊วผสมกับน้ำยูสึ และก็น้ำมันมะกอก
เมนูนี้ต้องกิน
เต้าหู้งาขาวทรงเครื่อง เต้าหู้งาขาวของทางร้านเราทำเองมาฝ่า สามสิบ ปี ตัวแป้งนำเข้ามาจากญี่ปุ่นผสมกับงาขาว ราดด้วยน้ำซีอิ๊วผสมกับดาชิ แล้วท็อปปิ้งด้วยไข่หอยเม่นและไข่ปลาแซลมอน
ทุกโต๊ะมาสั่งไหมสั่งทุกโต๊ะ
ต้องสั่ง
วันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นพิเศษไส้เกียวนาเบะโกเบ ตามมาด้วยนามะโฮตาเตะอิกุระอิชิยากิ ที่ Nippon Tei โอบายาชิให้เป็นอร่อย
เลิศ
เลิศค่ะ
ค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Nippon Tei ตั้งอยู่ที่ถนนราชดำริ ซอยมหาดเล็กหลวง สาม ภายในอาคารนันทวัน ไทโอบายาชิ ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
ช่วงนี้นะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ เอส จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ร้าน Nippon Tei วันนี้ทาง Nippon Tei มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า เอ เอส บ้างคะสาวจ๋า
สำหรับลูกค้า เอ เอส รับส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีช่อง สาม กด สามสิบสาม ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เหมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ